เป็นอันว่าเรียบร้อยแจ่วฮ้อนข่อย พริกแกงแจ่วฮ้อนแซ่บจังซี่ต้องยกซด พริกแกงแจ่วฮ้อนยกซดเฮ็ดได้หลายเมนูแหมมักเนื้อก็ได้หรือสิเฮ็ดชาบูอีสานก็ได้แบ่งให้พ่อใหญ่นำค่าเล่าติดต่อผู้บ่าวให้ข่อยอีก เดี๋ยวเราก็มา
แล้วบ่ยาย
แล้วแล้วพ่อใหญ่มาเอาเลยพ่อใหญ่ จะเอาถ้วยหลายเลยพ่อใหญ่ข่อยบ่มักหมูไม่ข่อยมักผักข่อยก็เลยเอาผักสดใส่ไหมเอ้าพ่อใหญ่เอาถ้วยละหลายนี่ล่ะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่เอาดอกถ้วยนี่พ่อใหญ่กินบ่เบิดพ่อใหญ่พ่อใหญ่มักถ้วยนี่ยายมันพ่อใหญ่มักผัก
บ่บ่เป็นหยังพ่อใหญ่ข่อยสิกิน
บ่พ่อใหญ่สิเอานี่พ่อใหญ่มักผัก
มัน บ่บ่ข่อยสิกินผักพ่อใหญ่คน
พ่อใหญ่จะเอากินผักเลยผมพ่อใหญ่มักผักนี่
โอ้ย พ่อใหญ่นี่โพดโพอีหลีเนาะ